บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา บทที่สิบสอง ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบสอง เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่า ทุกคนที่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ บุตรแห่งมนุษย์จะยอมรับผู้นั้นต่อหน้าทูตสวรรค์ของพระเจ้า แต่ผู้ที่ปฏิเสธ ไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์จะถูกปฏิเสธไม่ยอมรับต่อหน้าทูตสวรรค์ของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ทุกคนที่กล่าวร้ายต่อบุตรแห่งมนุษย์จะได้รับการอภัย แต่ผู้ที่กล่าวร้ายต่อพระจิตเจ้าจะไม่ได้รับการอภัยเลย เมื่อเขาจะนำท่านไปยังศาลาธรรมต่อหน้าผู้ปกครองและผู้ทรงอำนาจ ท่านทั้งหลาย อย่าวิตกกังวลว่า จะหาเหตุผลป้องกันตัวอย่างไร หรือจะพูดอะไร เพราะพระจิตเจ้าจะทรงสอนท่านในเวลานั้น ว่าจะต้องพูดอะไร